แป้ง หญิงสาววัยนักศึกษา เช่าหอพักอยู่คนเดียว ห้องพักของแป้งกลางคืน แป้งนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียง ห้องเงียบนาฬิกาบอกเวลาตีสอง มีเสียงเคาะประตูเบาๆ แป้งหันไปมองประตูแบบงงๆ
เอ๊ะ ใครมาเคาะตอนตีสอง
แป้งเดินไปเปิดประตูไม่มีใครอยู่ แป้งขมวดคิ้ว เธอปิดประตูกลับไปนั่ง เสียงเคาะประตูแรงขึ้น แป้งตกใจเริ่มกลัวและเผลอนอนหลับไป เช้าวันถัดมา แป้งคุยกับดาที่มาหาที่ห้อง
นี่ดา เมื่อคืนนี้อะมีเสียงเคาะประตูตอนตีสองสองคืนติดเลย
จริงเหรอ หรือจะเป็นห้องข้างๆ
ห้องข้างๆว่างอยู่ไม่มีคนเช่านะ
แก เคยได้ยินเรื่องห้องนี้ไหม
เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องเคยตายที่นี่เมื่อหลายปีก่อน
จริงเหรอ อย่ามาหลอกให้ฉันกลัวนะ
กลางดึกวันต่อมา แป้งพยายามไม่นอนเปิดไฟทั้งห้องไว้แต่เสียงเคาะกลับมาอีก แป้งกลัวสุดขีดนะ
อันใครอะต้องการอะไร อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยนะ
เงียบไปครู่หนึ่งก่อนประตูเปิดเองอย่างช้าๆ ผีผู้ชายโผล่มาเงียบเงียบหน้าซีดเห็นรอยเลือดที่หน้าผาก
ห้องนี้ เป็นของกู
แป้งกรีดลั่น เช้าวันถัดมาเจ้าของหอมาดูห้องพบว่าแป้งย้ายออกไปแล้วทิ้งโน้ตไว้ว่าขอโทษนะฉันอยู่ไม่ไหวจริงๆ เจ้าของหอพึมพำ
ห้องนี้อีกแล้วเหรอ
กล้องแพนออกช้าๆเห็นเงาผู้ชายอยู่ในกระจกมองมา
อย่าลืม กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะ